สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มาหาปู่พี่น้องครับ พ่อคุณพ่อนะครับเนาะ ครับ พ่อเพิ่นว่าฝันแม่นมาแล้วสองงวดเนาะท่านผู้ชมนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 มาฟังนำกันนะครับเนาะ ว่าพ่อเพิ่นฝันจังใดเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อได้โชคนำพ่อเพิ่นนะครับผม เอา สวัสดีครับคุณพ่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จังใดคือว่าฝันแม่นได้สองงวดแล้วพ่อ
ฝันมาสองงวดมันถืกกันแล้ว
ถืกทั้งสองงวดเลยบ่
แม่น บาดนี้เมื่อคืนฝันดี
เดี๋ยวพ่อ ผมถามอีกก่อน ฝันได้ตัวใดที่ว่าฝันแม่นมาสองงวดแล้วนะ
ฝันได้บักกัน 7227 นี่นะ
7227 ถึงสองงวดเลย
แม่น
โอ้
บาดเลยบ่ซื้อว่ามันตัวเก่า
หวานตัวเก่า
บาดเมื่อคืนฝันอีก
ฝันอีก
ฝันบ่ได้ 47 กับ 07 ดิบาด ฝันได้
บ่ จังใดคือว่าฝันได้ 47 กับ 07 ฝันก่อนเมื่อคืนนี่บ่
ฝันก่อนคืนนี้
ฝันก่อน ฝันว่าจังใดคือได้ 47 กับ 07
ฝันว่าได้ปลา
ฝันว่าได้ปลา
คันคือพ่อว่าสิเล่น 7 ตัวเดียว
ครับ ปลานี่มัก 7
มัน 7 ปลาขาว
ปลาขาว จังใดคือตีเป็น 7047
คิดว่ามันสิเป็น 4 ปลาตายก็เป็น 0
โอ้ ครับผม
บาดเมื่อคืนฝันใหม่ว่าเอาคือสิฝันดูแต่ว่าซั่น
จังใดคือจะฝันดู
ฝันอยู่หม่องนอนมันนั่นนี่ เขามาบอก
เขามาบอก
แม่น เป็นผู้เฒ่าดอก
เป็นผู้เฒ่ามาบอก
ว่าอั่น มึงสิมีหยัง เงินหยังยากหยังว่าซั่น มึงซื้อเอา 259 พะนะ
259
โอ้ย โอ้ ตัวกันอีกบ่ซั่นดอก
เอา ถ้าเคยฝันแม่นเลยครับ เพิ่นมาให้แม่นตลอดดิพ่อ
พ่อขึ้นซั่นนะ
เพิ่นมาจังใดก็อยากได้เงินจังซี่บ่
คันมันเงินหลายมันก็ซื้อเอา
คันบ่มีเงินซื้อเอา โอ้
ไอ้ 259 นะ
259
แม่น
หางเดียวเท่านั้นติพ่อ
เท่านั้น
โอ้ ท่านผู้ชม
ได้เลขแล้วตื่น
ก็บ่หลายตัวเนาะ
ได้แล้วเลขแล้วตื่นมากอก <laughs> เอาเนาะครับพี่น้อง เพื่อได้โชคได้หมานนำพ่อเพิ่น ที่ผ่านมาถ้าฝันนี่ฝันแม่นเล่นบ่พ่อ
แม่น แต่พ่อบ่ค่อยฝันเด้
บ่ค่อยฝัน บ่ แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันได้ 72
มันฝันออกสองเทื่อเนาะ
ครับ
ไปซื้อเลขตัวเก่าเพราะว่าพี่บ้าเท่านั้นแหละ
เออ ค่ะ มันผันมาตัวเก่าเนาะครับท่านผู้ชม ก็พอดีพี่น้องมาหาปู่ ได้ยินแต่พ่อเพิ่นคุยกันสนอก เอาพ่อ เดี๋ยวสนอก ให้ผมถามหน่อยคือว่าฝันแม่นนะ โอ้ ฝันแม่นมาสองงวดแล้ว มักบ่ละพ่องวดนี้ 259 ผมมักงามอยู่เด้
มักจนพอทุน 400 พุ่นแล้ว
เออ เอาพ่อเพิ่นก็ว่ามักพี่น้องท่านผู้ชม 259 ติพ่อ
ครับ
เอานะครับเนาะ
ต้นนั่นเลย
ต้นดอกไม้ก็
เตียง
เอาหลวงพี่จะพากันไปไหนไปครับหลวงพี่วัน
วัดต้นมาตัดไม้
กลับวัด
มาตัดหญ้า
ตัดหญ้า
เอาตัดหญ้าซอยปู่
แม่น
โอ้ นี่ครับ มาตัดหญ้าซอยปู่
ทีมงานปู่
ทีมงานปู่
สมาชิก
<laughs> สมาชิก เออ
พ่ออยู่บ้านนี่บ่ค่ะ
แม่นครับ
พ่ออยู่นี่
อ๋อค่ะ
นะครับเนาะ จังว่าโชคดี ที่แรกฝันว่าจังไดคือได้ 70 70 กับ 47 ติพ่อ
แม่น
ฝันตั้งแต่ต่องวดนะ
ต่องวด
ฝันว่าไปหาปลาบ่หรือหยัง
ไปล่องปลาอยู่หนองนี่
หาปลาอยู่หนอง
แม่น ง่อมหนองนี่
ครับ
ล่องแยงไปมีแต่ปลาขาวเต็มแม่น
มีแต่ปลาขาว
แม่น
โอ้
พอได้คันนิสัยพ่อนี่คันเห็นปลาขาวนี่มันสิเป็น 7 ตัว
ปลาขาวสิเป็น 7
อันนั้นสิเจ็ดหยังบาด พ่อได้ตีมานำกันสี่คนมาล่อง
ครับ ครับ มานำกันสี่คน
พ่อได้เป็น 47 บาดปลาตายได้ตี 07
โอ้ ปลาที่ล่องได้เป็นปลาตาย
แม่น มานำกันสี่คน
มานำกันสี่คน ท่านผู้ชม พ่ออันว่าที่แรกฝันได้ 70 กับ 47 แม่นบ่พ่อ 74 หรือ 47
47
47 70 กับ 47 นะครับ ไอ้ที่ว่าฝันเมื่อคืนเนี่ย ที่ผู้เฒ่ามาบอกเนี่ย เพิ่นว่าจังใดก็พ่อ
เพิ่นว่าบ่มีเงินมื้อซื้อเอา
บ่มีเงินซื้อเอา
แม่น
โอ้
บอกเป็นโตเลยเนาะพ่อเนาะ
บอกเป็นโตเลย 259
ตื่นขึ้นพ่อจนสั่นเนาะ
ครับผม เอาพี่น้องนะครับเนาะ เพื่อได้โชคนำพ่อเพิ่นเนาะครับ บ่หลายโต
259
259 โอ้ ได้ยินตัวเลขก็ตื่นซื่นหมอกกอกเลยบ่พ่อ
หมอกกอก
ซื่นหมอก
ลืมเขียนไว้พร้อม
<laughs> อย่าลืมเขียนไว้พร้อม
ฝันใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยเนาะพ่อเนาะ
ผมถามพ่อเนี่ย พ่อมักตัวชุดไอ้ 70 กับ 47 หรือมักตัวชุด 259
ที่จริงพ่อจะเอาฝันก่อนนี่นะ
ครับ
ตัวพ่อมักคือ 47 กับ 07 ตัวพ่อมักคือว่ามันปลาตายแม่นบ่ ปลาขาวนี่คือพ่อมันมัก 7 อยู่แล้ว
ครับ
ไป อบต. จึงบอกเขาซื้อ ซื้อ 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 วิ่ง 7 ตัวเดียว พ่อบอกมันเด้
วิ่งให้วิ่ง 7 ตัวเดียว
แม่น ไปบอกเจ้าหน้าที่อยู่ อบต.
ครับ มักชุดนี้คือมักชุด 70 กับ 47
ครับ
มักหลายคือชุดนี้
มักกว่าชุดนี้
จะบ่แม่นชุด 259 บ่พ่อ ชุดที่ไอ้ผู้เฒ่าบอกบ่ เพิ่นว่าคันอยากได้เงินนี่
พ่อก็กันไว้คือเก่า
เนาะพ่อเนาะ มันเลขหางเดียว
แม่น
เนาะครับเนาะ แต่ว่าสองตัวกะ 70 กับ 47 เนาะพ่อเนาะ แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นที่ 70 กับ 47 พี่น้อง ถ้าสามตัว 259 เพิ่นบอกสามตัวนี้เลย ตัดเอาเนาะ ผู้ใดมัก 59 29 ตัดเอา อันนี้ท่านผู้ชมครับ สองงวดแล้ว ฝันได้ 72 สองงวด
ครับ
เอาเดี๋ยวผมเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเนอะนะครับพ่อ เดี๋ยวจะคุยกับพ่อต่อ เอาท่านผู้ชมของพ่อท่านรองมันว่า <laughs> พ่อฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพ่อท่านรองนะครับท่านผู้ชม <laughs> ถือว่าโชคดีนะครับเนาะ
บอกหมู่แล้วจักสิถืกบ่ถืกเท่ากัน
ถ้าได้ขึ้นเวทีเลยเด้พ่อ
ขึ้นเวทีมีแต่แพ้น็อก
ขึ้นเวทีบ่แน่เด้ อาจจะชนะน็อกเนาะพ่อเนาะ
ขึ้นเวทีมีแต่แพ้น็อกกันบ่ไหวแล้ว
มันบ่แน่แล้ว มันตกตัวนั้นออกนั่นเลย
259 นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ 70 47 นี่แค่นี้พี่น้อง
เออ เลขฝันแม่นเพิ่น
พ่อฝันแม่น นี่เพิ่นเน้น เพิ่นเน้นคือ 70 กับ 47 พ่อว่ามักชุดนี้ ชุด 259 ตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะตัด 25 29 59 ตัดเอา อันนี้เขียนตามที่พ่อเพิ่นฝัน ผู้เฒ่ามาบอกนะครับเนาะ ผู้เฒ่ามาบอก 259 แต่ว่าไอ้พ่อฝันที่แรกคือว่าฝันว่าได้ไปหาปลาสี่คน ล่องปลาในหนอง ได้แต่ปลาขาวนะครับเนาะ ปลาตาย พ่อเพิ่นว่าวิ่ง เอา พ่อเพิ่นให้วิ่ง พี่น้องลืมเขียนให้ วิ่ง 7 ตัวเดียว
คือพ่อฝันว่ามัน 7 ครับ
โอ้
ครับ
ตอนปลาขาวเนี่ยเป็นจังซั่น
มั่นใจว่า 7 มาเลยแม่นบ่พ่อ
ปลาเป็น 7 แม่นบ่พ่อ ปลาบ่เป็น
ปลาขาวปลาเป็น 7
ครับ
ค่ะ
เป็นปลาขาวก็จะเป็นอื่นบ่ได้
โอ้ ครับ ฝันเป็นปลาขาวจะเป็น 7 ทันทีเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
คือเราไปคุยซุ่มเจ้าหน้าที่ซื่อๆ เลยวิ่ง 7 ซะเนาะ
<laughs> แต่ว่าในความฝันที่ผู้เฒ่าบอกเพิ่นว่า ถ้าอยากได้เนี่ยซื้อเอาเลยบ่พ่อ
แม่นครับ
259 เนี่ย
มีหยังเงินบ่มีเงินว่าซั่น
ครับผม
259
259 ท่านผู้ชม
โอ้ย มาตั๋วเด้อผู้เฒ่า
<laughs> แต่พ่อเนี่ยความมักเพิ่นมัก 70 กับ 47
แม่น
ผมก็มักอยู่ที่พ่อ 70 นี่ตัวมักผมเลยแหละเนี่ย พี่น้อง 70 ตัวผมไว้หนักแล้วตัวนี้
ได้ยินเว้าอยู่หั่น
ครับ
เอาล็อกผมใส่ล้อ 70
<laughs> นี่พ่อ 70 นี่ วิ่ง 7 พี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่า 70 นี่ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งนี่ได้หลายแล้วพ่อ มักอยู่ 70 นะครับเนาะ 259 ก็มักนำพ่อเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง เพราะว่า 29 ก็มัก 59 ก็มักเนาะครับ ฝันแม่นสองงวดเลยที่พ่อ
แล้วรอบที่สามยันที่ใส่น้ำหา สิไปรี
ไปรีบ่ได้แล้วพ่อ รอบนี้มาก็จะ
นำหาเด้อพ่อเด้อ
บอกถามปู่แล้วปู่บ้านพ่ออยู่ไสแล้ววะ <laughs> ฝันต่องวดไปเท่านั้นแหละพ่อ <laughs> โอ้
ก็แปลกอยู่ดอก
ครับ
ก่อนจะนอน โอ้ย มาอึดเงินในท้องใส่
พ่อ
มันเป็นบ้าเว้าดอก
ครับผม
เว้าแล้วก็นอน ก่อนสิแจ้ง บ่เคยฝันก่อนสิแจ้งครับ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ฝันก่อนสิแจ้งบ่พ่อ
แม่น
โอ้
ฝันแล้วก็มันลุกเลย
ค่ะ
พอเลยของใจมันจะได้เลขบัก 259 นี่ สินำมึงได้อ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม ก็บ่แน่เด้ ชุดที่ผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกนี่ หาเพิ่นมาให้โชคมาพ่อเนาะ
ก็บ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
น้องพ่อนอนมันได้ 259 ในงวดก่อนได้ 37,000 พุ่นนะ
ค่ะ
ฝัน มันบ่ออกตัวตรงซื่อแล้ว มันออกตัวตรงหาคุยเพราะมันยังแล้ว
ครับ <laughs> นะพ่อนะ เอาก็ขอบคุณพ่อคุณพี่น้องนะครับเนาะ พ่อเนาะฝันแม่นเด้อ 72 ฝันมาสองงวดแล้ว ธรรมดาบ่ค่อยฝัน ถ้าได้ฝันแล้วแม่นโลดพ่อเพิ่นว่าเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้อีกรอบพี่น้อง พ่อฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม งวดหน้าถ้าแม่นนะครับ เดี๋ยวพามาตาม พ่อเพิ่นว่าจะไปรีเด้อ
งวดหน้าถ้าแม่นบุกถึงที่เลยนะ
259 พี่น้องครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นมักชุดที่พ่อเพิ่นฝันที่แรกเลยพี่น้องเด้อ 70 กับ 47 นะครับ วิ่งวิ่ง 7 ไปเลยพ่อเพิ่นว่านะครับ ฝันว่าได้ไปลองไปหาปลาพี่น้อง ไปสี่คน พ่อเพิ่นเลยตีเป็น 47 เป็นหยังคือตี 70 พ่อเพิ่นว่าปลามันตายนะครับเนาะ ก็เลยตีเป็น 70 ครับท่านผู้ชม ชุดที่ผู้เฒ่ามาบอกคือ 259 นี่ให้ ถ้าเน้น ถ้ามักคือมักสองคู่นี้ 70 47 259 นี่ก็ตัดเอานะครับ แต่ว่าพ่อมักคือ 70 กับ 47 259 ถ้าตัดเอา อันนี้ผู้เฒ่าบอก 29 59 52 แค่นั้นพี่น้อง เห็นไหม เอาขอบคุณคุณพ่อนะครับเนาะ ครับผม ท่านผู้ชมหาได้โชคนำพ่อเพิ่น พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ